การปราบปรามการทุจริตเป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ให้ความสำคัญและยังมุ่งเน้นให้มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ITA เพราะเป็นเครื่องมือส่งเสริมความโปร่งใสการปฏิบัติงานในมิติต่างๆ อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือเชิงรุกที่ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการให้บริการประชาชนที่เป็นรูปธรรม ที่ผ่านมามีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐแล้วกว่า 8,300 หน่วยงาน ซึ่งมีฐานะเป็นนิติบุคคล นำไปสู่การขยายการประเมินไปยังหน่วยงานย่อยที่มีความสำคัญเชิงพื้นที่และยุทธศาสตร์ อย่างเช่นสถานีตำรวจนครบาล คณะกรรมการปปช.ผนึกกำลังร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แสดงเจตนารมณ์ขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสสถานีตำรวจนครบาลทั้ง 88 แห่ง จะเริ่มในปีงบประมาณ 2565 เพื่อมุ่งหวังพัฒนาคุณภาพการให้บริการและการปฏิบัติงานของสถานีตำรวจนครบาลในมิติต่างๆ ให้เป็นไปตามกรอบและเกณฑ์การประเมิน เกิดคุณธรรมความโปร่งใสและตรวจสอบได้ พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานกรรมการปปช.เห็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการส่งสัญญาณไปยังผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาล เพื่อสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการปฏิบัติงานที่โปร่งใส สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน และยังส่งผลดีต่อการยกระดับความโปร่งใสของประเทศไทย ให้ได้รับการยอมรับจากนานาชาติมากขึ้น
การแสดงเจตนารมณ์ความร่วมมือเป็นจุดเริ่มต้นในการส่งสัญญาณไปยังผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลให้พร้อมรับนำไปขับเคลื่อนรวมถึงเตรียมพร้อมในด้านต่างๆและสิ่งสำคัญก็คือการสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการปฏิบัติงานที่โปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นที่จะส่งผลต่อการยกระดับความโปร่งใสของประเทศไทยได้รับการยอมรับในสายตาของนานาชาติเชื่อมั่นว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นหน่วยงานที่สำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ประเทศไทยด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต Zero Tolerance Clean Thailand ประเทศไทยใสสะอาดไทยทั้งชาติต้านทุจริต
ขณะที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวย้ำว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมขับเคลื่อนนโยบายและจะกำหนดผู้รับผิดชอบการประเมินที่ชัดเจนรวมไปถึงการพัฒนาเว็บไซต์เพื่อเป็นช่องทางเปิดเผยข้อมูลในการดำเนินงานของสถานีตำรวจนครบาลให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พร้อมที่จะรับนโยบายและพร้อมขับเคลื่อนในเรื่องดังกล่าวให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะได้มอบให้จเรตำรวจแห่งชาติขับเคลื่อนและกำกับติดตามการประเมินอย่างต่อเนื่องสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารก็จะส่งเสริมแล้วก็ให้คำแนะนำกับสถานีตำรวจนครบาลในการพัฒนาเว็บไซต์ เพื่อเป็นช่องทางในการเปิดเผยข้อมูลการดำเนินการต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเกณฑ์การประเมินที่กำหนด ส่วนผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลทุกท่านจะต้องมีการกำหนดผู้รับผิดชอบการประเมินที่ชัดเจนทั้งในด้านกระบวนการประเมินเองและกระบวนการพัฒนาคุณภาพการให้บริการของประชาชน
นอกจากนี้ทั้งสองหน่วยงานยังได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ.
2561 จะส่งผลดีด้านการเชื่อมโยงฐานข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับคดีทุจริต ตลอดจนการพัฒนาบุคลากรพัฒนาความเชี่ยวชาญ เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน